สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
พุทธศาสนิกชนตัวอย่าง พุทธศาสนิกชนตัวอย่าง การนับถือพระพุทธศาสนาของคนไทย ทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยในชุมชน เพราะพระพุทธศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี มีศีลธรรม มีพุทธศาสนิกชนตัวอย่างหลายท่านที่ควรนำมาเป็นแบบอย่าง เช่น สมเด็จพระมหินทราธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระประวัติ สมเด็จพระมหินทราธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระราชสมภพเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ในวัยเยาว์ พระองค์ได้ผนวชเป็นสามเณรเพื่อทรงศึกษาหลักคำสอนในพระพุทธศาสนาตามโบราณราชประเพณี ก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปทรงศึกษาทางด้านการแพทย์ยังมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดประเทศสหรัฐอเมริกา พระองค์ทรงเป็นต้นราชสกุลวงศ์มหิดลณอยุธยา ทรงมีพระโอรสและพระธิดารวมสามพระองค์คือ หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สอง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่แปด สาม พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า พระกรณียกิจ พระบรมราชชนก ได้นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปใช้ในการดำเนินชีวิต ซึ่งจะเห็นได้จากการที่พระองค์ทรงนำความรู้ทางด้านการแพทย์มาพัฒนาการแพทย์ของไทย รวมทั้งประทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อสนับสนุนกิจการของโรงพยาบาลศิริราชให้มีความเจริญก้าวหน้า พระองค์จึงได้รับการเฉลิมพระเกียรติคุณอันไพศาลด้วยพระสมัญญานามว่าพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย และถือว่าวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปี ซึ่งตรงกับวันสวรรคตของพระองค์เป็นวันมหิดล
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มาดูพระราชประวัติกันนะครับ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงมีพระนามเดิมว่าสังวาล พระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ที่จังหวัดนนทบุรี ในครอบครัวสามัญชน พระองค์ทรงกำพร้าพระชนกและพระชนนี ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์จากนั้นได้ถวายตัวเข้าเป็นข้าหลวงในสมเด็จเจ้าฟ้าวไลยลงกรณ์ พระเชษฐภคินีหรือพี่สาวของพระบรมราชนก ทรงศึกษาณโรงเรียนวัดอนงคารามเป็นแห่งแรก ต่อมาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ทรงเข้ารับการศึกษาการพยาบาลแห่งศิริราช ในขณะที่มีพระชนมายุเพียง สิบสาม พรรษาเท่านั้น จนจบหลักสูตรในพุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า และทรงได้รับทุนเรียนพยาบาล ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา พระองค์ได้อภิเษกสมรสกับสมเด็จพระบรมราชนก เมื่อวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จสวรรคตในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สิริพระชนมายุได้ เก้าสิบสี่ พรรษา พระราชกรณียกิจ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้ทรงจัดตั้งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว โดยกิจกรรมของมูลนิธิพอสว ได้แก่ หน่วยแพทย์วิทยุ หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ โครงการรักษาเฉพาะทาง โครงการพัฒนาดอยตุง และโครงการสนับสนุนการปลูกถ่ายอวัยวะ จากพระราชกรณียกิจ ซึ่งเปี่ยมด้วยพระเมตตา ประชาชนจึงยกย่องเทิดทูน ให้พระองค์เป็นสมเด็จย่าของแผ่นดิน คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่าง สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงเป็นพุทธศาสนิกชนที่ยึดมั่นในพระพุทธศาสนา เห็นได้จากทรงบำเพ็ญทานบารมี ปฏิบัติธรรม รักษาศีล และเจริญภาวนาเป็นกิจวัตร รวมทั้งสนพระทัยศึกษาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา นอกจากนี้พระองค์ได้ทรงอบรมพระธิดาและพระโอรสทุกพระองค์ ให้ปฏิบัติตนดำรงอยู่ในหลักธรรมของพระพุทธศาสนาเป็นผลให้พระโอรสเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักและเคารพอย่างยิ่งของปวงชนชาวไทย